อุ้ยอุ้ยอุ้ย ค่ะ สวัสดีค่ะ พ้อกันกับช่องตาลน้อยๆเนาะ อันนี้ทดสอบไมค์เบิ่งก่อน เพราะว่าคลิปแรก บ่ได้กดไมค์ค่ะ จนจบ แต่ว่าคลิปนี้บ่รู้กันว่ามันจะมีเสียงหรือบ่มีเสียงเนาะ มื้อนี้เฮาสิมากินตำบักหุ่งค่ะ บ่ได้ซื้อเองเด้ โอ้ บ่ได้ซื้ออันเอาเด้ ตำเองค่ะ น้าน้อยตำเอง ยั่วๆจ้า แม่ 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 กินนำกัน ตำเองยั่วๆ โอ้ย น้ำลายแตก กับอันหน่อไม้ต้มเนาะ แต่เราจะมีแคบหมูด้วย เอาแบบเย็นหรือแบบปั่นนี่
แบบปั่น
โอเค อีกแก้วหนึ่งอยู่ไหนอะ
เอาเสียงอีหยัง
มันต้มน้ำเด้ ต้มน้ำด้วย
น้องมาพี่ โอ้ย รู้เสียงหายแน่ ว่าเล่น โอ้
ไป กูว่า
น้องเงินสิเหี่ยอีหลีเด้
ไปว่าเงินใส่ เอาดีๆ ไป ไป ไป
แม่น เดี๋ยวก็ตื่นหรอก
ต้องแข็งใสไหมนี่
ฮะ
แข็งใสนี่จะอยู่
เฮ็ด แต่ว่าเฮ็ดเอา เล็กน้อยสั่งสามแก้ว ให้แม่มาเฮ็ดให้ก็ได้ ให้แม่มาเฮ็ดให้ก็ได้
นี่นะอันสิบ่อยากบ่กิน ก็เจ้าสิบ่กิน
จะสร้างให้เราถึงเลย
บ่
ใช้เกียรติ แม่อ่อน เขา
ปั่นน้ำเนี่ย
เอาตีฟองไหม ตีซ่าไหมให้มันแตกไหม มันสิ
เจ็บมาเอ๊ะ
รสชาติมันสิแซ่บกว่าเอามือตีเอา
มันเกม โอ้หน้าไปว่านี่มันสิบีจังสิ โอ้มันเป่าใส่กระดาษเอานั่นผ้าละผ้าจังสิเฮ็ดจังสิแล้วก็บี้ไป มันกระถือเฮ็ดจังสิเลย โอ้ยอยู่ซื่อๆบ่เป็นเนาะ
มีแต่เว้าก็เว้า แม่นค่ะ เออ
อืม
20 21เงินจะเข้าอีกแล้ว 1,000 บาท เงินพ่อใหญ่ยุทธ อยากเด้มีแต่เส้นกับเส้น อยากนอนเด้
สบาย
เส้นได้บ่นอนน่ะ
สบาย สบาย
อย่าไปเฮ็ด เพิ่นหายเราเด้น่ะ อืมเด็กแบบที่นี่
สบายนี่
ใส่ไข่มุกอยู่บ่
ได้
บ่ให้แม่มาเฮ็ดโลดละเฮ็ดของหลายอยู่บ่ว่างสามแก้วคุณเล็กน้อยเฮ็ดน่ะ แม่มาเฮ็ดน้ำแข็งใสให้อ้ายนี่น่ะ
ใส่จอกมัน
ท่านจอน้อยๆแล้วสิปาด
โอ้ยยังใส่ตั้งแต่อยู่นี่
ไปตัวนั่นดิ
หัวอยู่ไหน
น้ำให้กล้องหน้าแตก
รู้ กดมาเนาะ ผลใหญ่ โอ้ ใช้หน้าตากดิน เอาไม่ได้หน่อยเถอะ
เอาก็ใส่อีก อย่าคมอย่าหลงคมมือใส่เรื่องมือขาดเลย
หามึงเลย ว่ามันละเต็ม ว่าเป็นยากเนี่ย มันคือบ่หมุน
เอา
เป็นเหี้ยเลย
กดขึ้นเทิงๆเนี่ยเออ
ซื่อๆอยู่
อ๋อมันต้องคมลงคักๆแม่หันบ่คมมันบ่ลง
ไม่ตาย
โอ้ยทุบ คักแท้
ถ้ายังบัดนี้
ใส่น้ำหวานนั่นน้ำหวานแล้วก็สีแดงแล้วก็นมตัวนั้นไป
ละอุ้ม
เบิ่ง เอานมสดที่แบบนี้
แม่ไปดิ่งไปได้
โอ้
ใส่แล้วนาง ก็ไปเรื่อง ภาพคนไป นั่งแล้ว
โอ้ย
นั่งก่อนเด้อ มานั่งดู นั่ง
อันไหนนุ่มบ่
พี่น้ำลายพี่เราใส่ต้มค่ะ ใส่หลายน้ำมันทะลุออกมา
ชอบอ่อนที่ห้อง
ชุ่มมันสูงเลยบัว สามเที่ยวเด้
วีถือเองเลยบ่
มันมีถุงอยู่นี่เลย
เอาเติมมันให้น้ำเนี่ย
โตเลย ป้าทำไมมันร้อนจังเลยมือเป็นไฟ
แต่เก่ามันก็มีถุงอันโอ้ใส่คอมัน
บอมันมีแต่อันแบบน้อย นี่มีแต่ถุงแบบนี้
น้องอย่าเฮ็ด คือขี้ดื้อให้เพิ่น
มันเป็นหยังดอก
เอ้า เบอร์มันหยังเบอร์มีอยู่เบอร์เก่านั่น
ต้องส่งมาอีกรอบ เดี๋ยวเด้อ ถ่ายรูปก่อน
มาให้ผม